Change Showbiz ปี สองห้าหกหก พาคุณย้อนเวลากลับไปยุคที่สวยงามที่สุดของวงการเพลงไทย กับ สามสิบเอ็ด ศิลปินจาก หก ค่ายเพลงดังที่กลับมารวมตัวอีกครั้ง ค่ายรถไฟดนตรี สาวสาวสาว ประวิทย์ฟรีเบิร์ด เอพานิดา ค่ายนิธิทัศน์ตู้ดิเรก ติ๊กชีโร่ แซมยุรนันท์อลิส คริสตัน ค่ายครีเอเทียอาร์ติส ปั่นไพบูลย์เกียรติ อุ้ยรวิวรรณ อ้อยกระท้อน ค่ายแกรมมี่ นกแหล่ชรัตเฟื่องอารมณ์ กบทรงสิทธิ์ดาศักดาอินคา ค่ายคีตา ฝันดีฝันเด่น ฮันนี่พัดสอน บุ๋มตรีรัก ทีสเกิร์ต เอชุติมา ยุ้ยปัทมวัน ค่ายโอ้ my god ปุ๊อัญชลี มาม่า presents The Time Machine Concert หนึ่ง และ สอง กรกฎาคมนี้ที่ Royal Paragon Hall เริ่มขายบัตร ยี่สิบแปด เมษายนนี้ที่ Thaiticketmajor